ไล่เขามานี่เอาแบบนี้ไล่ไม่เสียไม่เสีย
อ๋อสอบ
แขนนั่นแหละเขามาจับเอา
จังซี่จังซี่บ่
ให้ลูก นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้วเอาถ้าสมมติ เอาท่านี่ปลานี่ปลาโพดไปนี่ เอา
ขวดพูดเป็นปลา เลี้ยงได้บ่บัดเนี่ย
เวียง
วงสวิงภูมิ
พูดเลย เออ
ปึ๊บออกเล่นมาหนึ่งสอง
เออ
ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณ วันนี้ผมแซมหนุ่มโบราณ จะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตการทำมาหากินของคนไทยอีสาน นั่นก็คือ วิธีการทอดแห ในวันนี้ ผู้ถ่ายทอดวิชา วิธีการทอดแหของไทยเรา ก็คือตาสมหมายสุโภ จะยากง่ายแค่ไหนนั้น ไปดูกันเลย จั่ว
มา
Okay.
มา
ตั้งหลักนี่สมมุติว่านี่เป็นนั่น ฟังคล้อง จับเริ่มแรกจับ ถ้าแหยาวนะแห12 ศอก13 ศอกจับโค้งใส่กันให้มัน
ม่วนบ่ ความสูงความนี่
เหมือน ความ
สำคัญบ่
สูงต้องของแล้วแต่สิจับเอาไว้นี่เอาซ้ำนี่ก็ได้แต่ของ
อ๋อ
มัก เม็ดกลัวๆร้อยกลัวๆนี่ก็ได้
Okay.
เอาลองสมมติเบิ่ง ละ
อันนี้เอาไปเครื่องนี้ก่อนบ่
จับทางไหนเป็น
แล้วทีนี้ก็ม้วนมาจังซี่
ม้วนให้มัน ให้มันเข้ากัน แล้วก็ความ เขาสิเอาไว้แล้วแต่ของสนัด ทีนี้ก็จับ ใส่ศอกเอามักยาวมักสั้นก็แล้วแต่ของสิสนัด
Okay.
จับใส่ศอกที่ จับต้องพี่ที่ละนี่เอาไปกอกับศอกตะของ
ก็จังซี่
นั่น ที่นี่ก็ จับตีนขึ้นมาแบ่งอันนี้ให้มันเท่ากัน ไล่เข้ามานี่เอาแบบนี้ไล่ไม่เสียไม่เสีย
อ๋อสอบ
แขนนั่นแหละเขามาจับเอา
จังซี่จังซี่บ่
ให้ลูก นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้วเอาถ้าสมมติ เอาท่านี่ปลานี่ปลาโพดไปนี่ เอา
ขวดพูดเป็นปลา เลี้ยงได้บ่บัดเนี่ย
เวียง
วงสวิงภูมิ
พูดเลย เออ
ปึ๊บออกเล่นมาหนึ่งสอง
เอาไหม
มันคือบ่เปิด
ต้องมาเอาโอเค สลัดศอกน้ำตัว เวลาดึงอันโยกขึ้น แหมมันความปลาเนี่ยที่เดียวความปลาบ่อนเนี่ยที่ละ
ผ่านมาเต้นเต้นเบิ่งผ่านมา
เอาไหม
กวดอยู่ในป่า กวดว่าอยู่ในแห
เอาไหม จับไหม เวลาว่าเนี่ยต้อง สลัดศอกให้มันโค้งๆไปลัดศอกอันนี้ก็ต้องจับออกพร้อมกันเลยมือเนี่ยก็ต้องวางพร้อมกัน มือที่เขาจับไว้สองจับให้ตีนแหไว้
อันนี้เขาก็ปล่อยบ่นี่หรือว่าจับไว้
เอากับปล่อยไปทำกันนั่นแหละเนาะนี่จับปล่อยไปพร้อมกันเลยครับมันตัวนี่กับหมูเขาจับไว้ เอาไหมเอาศอกเอาใส่ศอกก่อน นี่ ม้วนเข้ามา เข้ามาแบ่งให้มันเท่าๆกัน จังหวะวาดนี่แหละมันศอกกับ ไปด้วยแล้วศอกกับสลัดไปด้วยฟันไปด้วยพวกเรามองเบิ่งพวกเราจุดหมายปลาพุดตรงพุ่น นั่นน่ะปลาพุดอยู่น่ะ
อันนี้ก็จับ มาไว้จังซี่
แบ่งออกให้มันเท่าๆกันนั่นแหละหำอย่าให้มันแข่งกันไปให้มันพอดีครับจังหวะเขาจะโค้งตีเลย มองเบิ่งจุดหมายที่เขาจะเอาปลาพุ่นปลาพุดพุ่น
จับเป็นหยัง
เกือบมันนี่บ่ทันได้แน่นอน มันแก่ให้มันต้องให้มันแตกๆต้องให้มัน กาวามันจะถือปลาบ่อน มันจะถือให้มันถือปลาบ่อน ก็จะลัดออกให้มันยืนๆตรงนี้ เบิ่ง สมมติเบิ่ง
นี่ตาสิโซ
เอาวิธีวาน มันเอาวานคนละทางกันนี่ ปลาวานเป็นสายนี่วิธีจับ กันมาใส่ศอกปึ๊บเลย
Okay.
แล้วก็ วางแบงตัวนี้ให้มันเท่าๆกันนี่ เนี่ยจับไว้ให้อย่าให้มันนั่น
ไปดูครับผม
พวกปลาพุดอ่ะ ต้อง ชั่วมันชั่วมันชั่วมันชั่วตลอด แขนอ่อน
อันนี้ของตา
มันลงน้ำมันก็แตกเองลงน้ำมันก็แตกเองมันพันเลยมันพัน ต้องให้มันแห้งๆต้องขยึกให้มันไกลๆนี่แหมันลูกอ่อน
ก็ไปทดลองกับน้ำเลยล่ะ
เอาลองต้องลองทั้งบกก่อนตัว
น้ำค่อยจะเขา
แหสั้นๆนี่จับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้เอาเข้าจะเอาซ้ำใด คันว่าคันม้วนก็จับแบบนี้ก็ได้แหสั้นนี่
อ๋อแบบนี้นะ
แบบนี้ก็ได้คือกันอันนี้ก็จับใส่ไว้ บ่มันสั่นแหยาวเขามัน12 ศอก15 ศอกพุ่น หมู่เขาวานในทะเลในนั่นน่ะเขาวาน จับซ้ำให้มันระยะเอาเขาเสีย
ระยะ
ระยะแต่ของจะเอาซ้ำใดกันแล้วแต่ นั่น แบ่งเลย
แบ่งครึ่งหนึ่ง
แบ่งให้มันเท่ากันแบ่งเท่ากัน แล้ว มือนี่ก็รวบขึ้นมาใส่มือนี่ นั่น ขยายออกให้มันได้จังหวะของ มันสิเข่งบ่มันเข่งเกินไป
มาดูครับ
แล้วแต่เจ้าของถนัด
พุ่มว่าหัวแตกเด้อ
เอา โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้สวย
เอาแล้วได้
สวยบ่สวยบ่จังเถอะ
ได้ผลแล้ว
ออกไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนึง
ตาห้องเบิ่งเป้าหมาย อีกรอบนึง จับม้วนก็ได้จับนั่นก็ได้แต่ว่าแหยาวเขาต้องจับม้วนเอาล่ะ
เอามาดินอน
ใส่มือ
ระยะนั้นมันว่าโอเค ทอดเป็นละปู
บ่ว่าก็ติดหัวแหละ
เอาเด้อ
สูง
ว้า ได้ทั้งคนทั้งหมาเลยว่ะเนี่ย
ได้ได้
วิธีเก็บได้ป่ะเนี่ย วิธีเก็บ ม้วนครับ
เก็บก่อน สลัดออกกันมีตัวมีขยะมันก็จับพุ่นแหละจับจอม มันมีไม้มีหยังก็ปลดออก
Okay.
นี่มันแหบ่ได้ผูกเผาได้แหผูกเผาอีกตั้งหนึ่งเด้ อันนี้แหเขาเรียกแหบ่ทันได้ผูกเผา
โอ้ผูกเผาก็คือว่าผูกเสียกตรงนี้บ่
แห เอาผูกเผาไม่มีแหเผา วิธีเก็บ แล้วก็มีแหเผาอยู่ต่างหากเด้การผูก
อันนี้เขาเรียกว่าแหอีหยัง
นี่แหบ่ได้ผูกเผาแหอันสองนี่ วิธีการเก็บ ดูระยะ เราจะเอาซ้ำใด ถ้าแหสั้นมันก็
ม้วน เก็บตีนไว้
ต้องเอาม้วนตีนไว้ ถ้าแหยาวมันก็ต้อง
ปึ๊บ โอ้นี่ก็หอยเลย
มันก็หอยเลย ม้วนคอยตันก็นี่ก็ได้ วิธี
ลองเบิ่ง
แหเผามันก็มีลักษณะหนึ่ง
ครับ จับมาแล้วแต่ระยะ อย่างน้อย ม้วน เก็บตีนแห ชึบ ตรงนี้ แล้วม้วนพันเข้ามา นี่
นี่หมู่นี่เขาเรียกว่าแหผูกเผาอันนั้นแหบ่ได้ผูกเผา
ปึ๊บ ปึ๊บ
มันกินไหนมันครับ
ม้วนให้มัน
เขา
เอาหลายหลายรอบกว่านั้นก็ได้ วิธีเก็บน่ะ
Okay.
นี่แหผูกเผานี่
แหผูกเขา อ๋อผูกตีนหอยขึ้น
นี่ผูกตีนไว้ มันก็เป็น
เพื่อให้มันน้ำหนักหลายบ่
ให้ปลามันอยู่เลยเนาะอาศัยบ่ได้ง่วมแล้วห้าวแล้ว
ความยาวเท่ากันกับอันนี้บ่
บ่เหลือมันขึ้นอยู่กับแหน่เนาะอันนี้มัน
อันนี้ผูกเผานี่สิเป็นจังซี่ นี่เผาสิห่อขึ้นมา
นั่นแหละ
เวลาหว่านไปปึ๊บมันสิดักปลาลากเข้ามาจังซี่แม่นบ่
ลากเข้ามาแล้วมันจะกวดปลาเข้ามาเลย
พอลากเข้ามา
นั่น
แทนแทนแทน
วิธีเก็บ
นี่ครับผม เป็นไงภูมิ พ่อวันเป็นบ่ ฮะ วันบ่เป็นไปเปิดเบิ่งคลิปเด้อ ตาสอนไว้เบิดแล้ว <laughs> เป็นสุคนวิธีการบ่ยากครับผมง่ายๆขอให้ได้ลองเฮ็ดเป็นสุคน นี่ก็เป็นวิธีการหว่านแห ของภูมิปัญญาการทำมาหากิน
การทำมาหากิน
อีสานบ้านเฮา
บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
ถ้าผู้ใด
ถูกต้องแล้ว
หว่านบ่เป็นก็ฝึกหว่าน
แหก็เขาทำมาเอง
แหเสร็จแล้วก็กินข้าวบัดนี้ หว่านแหเสร็จแล้วก็กินข้าว
แหเขาก็ทำมาเองเขาไม่ได้ซื้อ ทำมาเอง
ทำเองอันนี้
ทำเองเบิดก็
เมกินตาสมหมายทำจากฝีมือตาหมายเลยแม่นบ่
โอ้ยทำเองแหละเนาะไม่ได้ซื้อแล้ว
วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ถ้าใครติดตามทาง Facebook ก็กดแชร์ออกไป ติดตามทาง YouTube ก็กด Subscribe กันนะครับ อย่าลืมติดตามกันพิมพ์ไปแซมหนุ่มโบราณชื่อเดียวครบทุกโซเชียล วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ปิดกล้อง
บ๊ายบายครับ
ตึ๊บ